ตัวละ40 บาทมหาศาลเลย จะลงตอนแรกเอา50กระชังก่อนคือจะเลี้ยงหอยจุ๊บกระชัง ใช่ไหมหอยจุ๊บกระชังก็ปลาหมอปลาหมอปลานิลโตอยู่แล้วพวกนี้โตหมดละ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มเพราะมาตรการคือทั้งหมดเนี่ยเราคิดดูแล้วประมาณ400กระชัง
หอยจุ๊บท่าน
หอยจุ๊บไป
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
หอยจุ๊บนี่2 สัปดาห์มันออกลูกแล้วออกไข่แล้ว
อืม
สองสัปดาห์ออกไข่ก็หมายถึงว่า เราเลี้ยงเนี่ย3 เดือนแรกถ้าเกิดเราจะเลี้ยงขายเลยเนี่ยก็จะลงประมาณ50กระชังก่อนแต่นี่ว่าเราจะลงแค่30เพราะเราจะไม่ขาย
อืม
คือหมายถึงพอ3 เดือนปั๊บ
ทำพันทำพัน
เราก็เอาคัดไอ้ตัวใหญ่
ครับ
เพิ่ม ทำพันธุ์ทำพันธุ์ทำพันธุ์จนครบ
อืมก็ หัวกระจาย
ใช่จนครบเต็มเลยประมาณ สัก400กระชัง
อืม
เพราะว่ากระชังนี่ก็คือไอ้มุ้งสีฟ้า
อืม
มุ้งสีฟ้าเราก็ไอ้ทางมะพร้าวเราเยอะแยะ
ใช่ใช่
ที่เราปลูกใช้ทางมะพร้าวเอาอยู่ข้างใน
อืม
ให้มันป่องๆไปด้วยแล้วก็เอาลำผสมไอ้ลำกุ้งลำอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมเราก็ขยับน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็หยอดใส่อาทิตย์นึงให้ครั้งเอง เพราะมันก็กินพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรต่างๆอยู่แล้วหอยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วไอ้ตะไคร่มันเกาะทางมะพร้าวไอ้ตัวนี้เป็นอาหารมันอยู่แล้ว
อืม โอ้
แล้วเรามะละกอก็เป็นอาหารมันมะละกอเราทั้งนั้นเนี่ยเป็นอาหารมันหมด
อ่าใช่ใช่ เออ โยนให้มากิน
ทุก ไม่ต้องไปวอรี่เลยแล้วก็ไม้ไผ่ที่เราจะทำยาอย่างเงี้ยไม้ไผ่บ้านเราเยอะไปหมดสีสุกอ่ะไปตัดที่ไหนก็ได้
อืม
พอดีเพื่อนที่เรียน ในชุดรุ่นมัธยมด้วยกันเนี่ยนะครับได้มาเยี่ยมสวน ลุงพันบ้านสวนนะครับ ก็ได้พูดคุยกันสนุกมากครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดี